ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้จะมารีวิว เยลลี่ลูกบอลนะครับผม แล้วบ้านผมมาขายนะครับผมมาขาย ผมดูน่าอร่อยก็เลยซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคครับผมเรามาแกะกันเลย แกะไงวะเนี่ย แกะไม่ออกบอกไม่ได้ มีกรรไกรเป็นตัวช่วย แกะครับรอพ่อมันตัดริบบิ้นเหรอ กลิ่นเป็นเหมือนสับปะรดเลยไม่ใช่สับปะรดเลย กลิ่นเป็นแคนตาลูปเลยนะครับผมแคนตาลูปกลิ่นเป็นแคนตาลูปเลยไม่ใช่เหมือนเลยเป็นเลยแหละ ไม่ใช่เหมือนก็คือแคนตาลูปเดี๋ยว แกะ เอ้าได้แล้ว อุ้ยนุ่มมากเลยทุกคนนุ่มมากนุ่มมากอะ นุ่มจัดๆนุ่มมาก เนี่ยนุ่มอะ เนี่ยนุ่มอ่ะนุ่มกว่าเยลลี่ลูกตาเลยผม มันแกะมันแบบมันแบ่ง มันแบบบาดครึ่งมาให้เราแล้วนะผมจะลองแกะดูเลย เออจึ๊บ อ้าว เอ้า ก็สตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอวะเนี่ยเอาเฮ้ยสตรอเบอรี่ ลองกินดูนะครับผม ลองกินดู เอาละผมกินดูกินดู อร่อยอ่ะ ทั้งเหมือนมันเหมือนแคนตาลูปแล้วก็ เหมือนสตรอเบอรี่ด้วยเป็นเวลาเดียวกันนะผมอร่อยมากๆอย่าลืมซื้อกินนะผมในราคา5 บาทนะผม5 บาทก็คุ้มได้นะผม5 บาทก็อร่อยได้เพียงแค่คุณมี เยลลี่ลูกบอลในมือ โอเคผม เดี๋ยวเรากินอีกคำหนึ่ง อร่อย หวานมากครับหวานหวานจัดๆ โอเคผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ใช่ไม่มี Subscribe ใช่ไหม กดติดตามให้ผมด้วยนะผมติดตามช่องนี้เป็นนานๆนะผมช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะผม เพราะว่าช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วไงก็เลยไม่ได้ค่อยลงคลิปนะผมโอเคผมสวัสดีครับ